สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ อู่น้ำหมีแสนใจดีมีเบียร์เลี้ยงก็วันนี้จะเอามาให้ดูเกี่ยวกับ Civic FD 2.0 2.0 นะครับก็ หลายคนจะถามเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันรั่วนะซึ่งน้ำมันรั่วเนี่ย ไม่มีหลายคนมาตอบในกรณี 2.0 แต่บางคนบอกว่าปั๊ม power รั่วนะเดี๋ยวนี้จะอธิบายให้เข้าใจก่อนนะครับ 2.0 เนี่ยตัวเครื่อง FD Civic FD 2.0 เนี่ย ไม่มีปั๊ม power แล้วนะครับจะไม่มีปั๊ม power แล้วนะก็คือจะใช้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านี่ก็คือมอเตอร์ไฟฟ้าของพวงมาลัยไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับ มาเข้าต่อในเรื่องรั่วซึมนะครับรั่วซึมเนี่ย ถ้ารั่วทางด้านฝั่งขวาเนี่ย ถ้ารั่วทางด้านฝั่งขวาเนี่ย ของตัว Civic FD 2.0 นะก็คือฝั่งคนขับนะครับเนี่ย เบื้องต้นนะครับให้มองดูเลยก็จะมีนะครับอย่างคันนี้รั่วหนักเลย เห็นชัดเลยนะครับ นี่ก็จะมีทางนี้ นี่เราก็ดูก่อนสวิตช์แรงดันน้ำมันเครื่องนะครับ O-ring solenoid VTEC นะครับแล้วก็ ซีล ฝาหน้านะครับก็จะมีเบื้องต้นจะมีตามนี้นะครับนี่ให้ดูจะได้เห็นชัดๆนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดู นี่เห็นไหม ก็จะไหลออกมาจากข้างบนนะครับคือปกติของน้ำมันเครื่องเลยผมก็จะอธิบายว่ามันจะไหลจากข้างบนลงข้างล่างอันนี้ก็เอาตัว 2.0 มาให้ดูนะเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับเนี่ยว่า นี่เป็นแบบนี้บางคนก็จะบอกปั๊ม power รั่วหรือบางคนก็จะบอกโดนช่างบอกว่าเฮ้ยต้องยกเครื่องลงมาทำหรืออะไรแบบนี้นะครับเบื้องต้นนะครับให้เราตรวจเช็คก็คือตรวจเช็คแบบนี้ก่อนเนี่ยจะเห็นเลยว่ารั่วด้านนี้ด้านขวาเนี่ยมีการซึมไหมถ้ามีการซึมมากๆนะครับก็อาจจะมาจาก โอลิไอ ซีลคันเลื่อนเกียร์นะครับ อันนี้ให้ดูปุ๊บเนี่ย แล้วพอมาถามกันว่า แบบไหนนะครับก็จะมีตัวนี้นะ ก็จะมีนี่ประเก็นฝาครอบวาล์วนะครับ นี่ประเก็นฝาครอบวาล์วจุดที่จะรั่วนะของตัว 2.0 ประเก็นฝาครอบวาล์วนะครับ นี่ซีลเบ้าหัวเทียนนะครับนี่ซีลเบ้าหัวเทียนที่อยู่ตำแหน่งนี้นะ แล้วก็จะมีแหวน รองน็อตหัวเทียนแหวนน็อตฝาครอบวาล์วนะครับแหวนน็อตฝาครอบวาล์วเป็นยังไงนี่คือแหวนน็อตฝาครอบวาล์วนะ นี่เอาให้ดูนี่แหวนน็อตฝาครอบวาล์วนะครับ จากจุดที่รั่วเนี่ย ที่ให้ดูนี่เบื้องต้นพอเราเอาลิฟต์ขึ้น ยกดูนะครับ เดี๋ยวนี้เอาลงนะ อันนี้เอาลงนะครับ จะได้เห็น ชัดๆนะ มีในแบบพอดีเลยวันนี้ นะครับ ใน ตัว 2.0 นะครับ จุดรั่วนะครับ จะมีเป็นฝาครอบวาล์วนี่นะครับนี่จะอยู่ในแนวนี้นะครับเกิดการแข็งตัวเพราะว่ารุ่นนี้ส่วนมากที่เจอบ่อยๆนะก็จะมี O-ring เทคหน้าเทคหลังเนี่ยนะครับผมไม่เรียกเทคหน้าเทคหลังแล้วกันนะเป็น O-ring ตัวกรองน้ำมันนะครับข้างหลังเบื้องต้นนะครับให้ทำแบบนี้ดูก่อนนะให้ทำตามที่แนะนำดูก่อน อาจจะเป็นการ save cost ค่าใช้จ่ายได้นะครับเพราะส่วนมากเนี่ย 2.0 เท่าที่เจอเนี่ยอาการของมันจะรั่วจากตัวที่ผมบอกนี่นะครับเบื้องต้น สำหรับใครที่สงสัย เรื่องอะไรนะครับก็ inbox หรืออะไรมาถามได้นะครับและอีกประเด็นหนึ่งนะครับบางทีเนี่ยใช้ตัว 2.0 ไปเนี่ย จะดูแลเครื่องเกิดอาการสั่นสะดุดหรือเดินไม่เต็มสูบบางทีเนี่ยจะมาจากตัวนี้นะครับ ปลั๊กหัวเทียนของรุ่น 2.0 เนี่ยชอบกรอบแล้วก็แตกนะเพราะว่ามันอยู่ข้างใต้อยู่ใกล้หนึ่งก็คือความร้อนมันสะสมสูงด้วยนะครับอันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง สำหรับใครที่สงสัยมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องรถมีข้อสงสัยต้องการจะถามอะไรยังไงแบบไหนนะครับก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับใน inbox นะหรือว่าติดต่อมาทางเพจหรือว่าติดต่อมาทางอะไรได้นะครับ โอเคครับผมขอบพระคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ